Yeah, yeah, yeah. Daddy. West Side. Daddy Yankee. Pa'l viejo este, you know. Come on, man. Come on. Que Dios te multiplique.
ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่าแกต้องการอะไร แต่ฉันจะตามหาแกให้เจอ แล้วฉันจะฆ่า จะทำอะไรนะ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ ขอโทษครับ ผมโทรผิด ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่าแกต้องการอะไร แต่ฉันจะตามหาแกให้เจอ แล้วฉันจะฆ่า จะทำอะไรนะ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ ขอโทษครับ ผมโทรผิด
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 le gusta la cachimba, le jala la cachimba. A le gusta, le gusta la cachimba, a le jala, le jala la cachimba.
บ้านอยู่ไสนี่
บ้านอยู่เฮือนครับ
เฮือนอยู่ไส
เฮือนอยู่ในบ้านครับ
โอ้ย กวนประสาทซะเนาะถามว่านี่จากนี่ไปจากแยกนี่ไปไปเฮือนมึงเนี่ยมันเลิกปานไหน
ผมบ่ได้แง่เบิ่งครับ
จุ้ย
ทุย
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่
ห้าแสน
ลดหน่อยได้ไหม
เฮียจะให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
กวนตีนเลย
จริง
ราคาพระนี่นะ
ราคากรอบ ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
อืม หกร้อยแล้วกัน
อืม
สัตว์ เตรียมมาให้พอดีเป๊ะ
เดี๋ยว เอาพระมันคืนไปด้วย
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
ไม่เอาของปลอมกูมีเยอะแล้ว
ทุย You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도
กูบอกมึงจากเถือแล้ว บอกให้มึงตั้งสติให้มึงคิดดีๆก่อน ฮะ มึงรู้จักคำว่าตั้งสติบ่ บักหมากินความคืนมึง กูบอกมึง จ้าจ้า เออกำลังเฮ็ดงานอยู่กราบมือแรงกราบจ้าหกโมงหกโมงแรง จ้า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 จะเจอกัน บ้านเมืองเขา ชิบหายของมึง มึงจะเอาเงินใส่ไปใส่เขา มึงคิดมันรวยเขามีนั่นดิ พอมึงรวยบ่ เฮ้ย พ่อกูรวยตี มึง จ้าฮะก๋วยเตี๋ยวป่าโอ้ติดใจบ่เออได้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 มือแรงเนาะหกโมงเนาะ เออเออเออเอาเส้นน้อยเส้นใหญ่ เส้นน้อยเนาะเออเอาลูกชิ้นได้หลายจ้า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 หกโมงได้จ้าจ้า นี่ดีนะ ที่พอเขาบอกฮู้ คันเขายุบหน่วยเฮ้านี่ มึงกับกูนี่
พอเออก็มาลองตองแตงชอบสาธิตทองจันทร์พอเออซื้อหน้าไปสองแสนได้หลุมปลายเป็นของแถมพอเออซื้อเลขศูนย์แปดจังไดไปออกหนึ่งแปดพอเออเมื่อบ้านนี่ไปกินข้าวแลงปัสได้มิได้ก้อยไข่มดแดง อุ้ยจะเพิ่งปิดดิ
พยายามเนาะ
เออพยายามจะเพิ่งปิดดิเอาเปิดเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อน
โอ้
เฮ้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 เย้เฮ้เฮ้
เอ้ไฟดับเอ้
พ่อคือพยายามแต่ว่า เอาแค่นี้แหละ
อย่าหาเหตุ
อืม น้องครับน้องครับ
เอาครับ
น้องฟังเพลงอะไรครับ
ชีคำวิชัดแบนครับ
ฮะ
ชีคำวิชัดแบนครับ
She Come with Husband โอ้เพลงสากลนี่โอ้ขอบคุณครับน้องครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้นางสาวงามแต่ว่าผัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมกะยานสิจมอย่ากองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสนอนใจอายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสังกันผัวบ่มาบ่เป็น
นึกว่าเจ้าบ่ทันมีผัวงามอดกะตามาตัวให้อายหลงเสือในคนของนาง